สวัสดีชาว Facebook และชาว TikTok ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับบังมัดเต็มข้อเช่นเดิมครับ และฟุตบอลวันนี้ของเราครับบังก็มองไปที่ฟุตบอล สอง คู่นี้ครับ คู่แรกครับ เราไปดูกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างสเปอร์เจ้าบ้านเปิดบ้านพบกันมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ไก่เดือยทองที่เพิ่งแพ้เกมกลางสัปดาห์กับแมนยูมาครับ แบบโดนเก็บเรียบเลยครับ แล้วมันเล่นเกมแบบใหญ่ๆสองนัดติดๆเลยครับ แต่ก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับ และยังอยู่ที่ สาม ของลีก ความพร้อมในเกมนี้ครับจะไม่มีคูลูเซฟกี้ครับ และริชาร์ลิสันครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาครับ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ ยิงไป หก เสียไป สี่ ลูกครับ เกมนี้น่าจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับสเปอร์อย่างแน่นอนครับ ด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลครับ ฟอร์มในฤดูกาลนี้แพ้ไปแค่ทีมเดียวครับ จากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดครับ แต่นัดนี้จะไม่มีตัวเก่งอย่างแม็กซิมแมงครับ ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ แต่ถ้าว่านิวคาสเซิลครับไปติดเสมอซะเยอะครับ ในฤดูกาลนี้ครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ครับ ยิงไป สิบเอ็ด เสียไป สาม ลูกครับ ในนัดนี้จะเจอกับสเปอร์เป็นอีกเกมที่น่าจะมันเอาเรื่องครับ แต่เกมของพวกเขาอาจจะเป็นรองสเปอร์อยู่ครับ แต่บอลแบบนี้ครับออกได้ สาม หน้าหมดเลยครับ บางคิดว่าครับแมตช์นี้น่าจะเป็นเกมที่มันมากๆครับ อาจจะแลกกันไปบุกกันมาครับ แต่ภาษีรวมๆแล้วเป็นสเปอร์ที่เป็นต่ออยู่หน่อยๆครับ ทั้งตัวผู้เล่นทั้งเล่นในบ้านอีกครับ สถิติที่พบกันล่าสุดก็เป็นสเปอร์ถล่มนิวคาสเซิลไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ ดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างครับ สเปอร์เป็นต่อพอควรครับ บางจัดให้ครับ อยู่สเปอร์อุ่นใจกว่าครับ เต็มข้อครับ คู่ที่ สอง เราไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ คู่ระหว่างบาร์เซโลนาเจ้าบ้านครับ เปิดบ้านพบการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาครับ เจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับรองจ่าฝูงลาลิก้าสเปนครับ ของโค้ชชาบี้เฮอร์นันเดสครับ เหลือนักเตะบาดเจ็บครับ ก็จะมีโรนัลอาราโฮครับ อันเดียคิตเตนเซนครับ เมนฟิสเดปายครับ ด้านทีมเยือนบิลเบาครับ ของโค้ชบันบัดเด้ครับ จะไม่มีอันเดกาปาครับ กับจอห์นมิซิโยครับ บาดเจ็บครับ บางคิดว่าเกมนี้ครับ บาร์เซโลนาฟอร์มหลังในลาลิก้ายังดีเยี่ยมครับ จากการพ่ายแพ้ศึกเอลกลาซิโก้ครับ ก่อนกลับมาซิลชัยได้ทันทีในเกมล่าสุดครับทำให้กอบโกยชัยไป แปด ใน เก้า นัดที่ผ่านมาครับ รวมทั้งเกมเหย้าของพวกเขาครับ ยังแข็งแกร่งวางใจได้ครับแอตเลติกบิลเบาฟอร์มช่วงหลังในลาลิก้าครับ ยังแผ่วไปครับ เก็บผลเสมอไป สอง ใน สาม นัดหลังครับ รวมทั้งเสมออีกในเกมล่าสุดครับ แต่แพ้เพียงเกมเดียวจาก หก นัดที่ผ่านมาครับ ส่วนเกมเยือนยังทำได้ดีครับ แมตช์นี้บาร์ซ่าครับยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีครับ และกุมความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับ บางจัดให้ครับ อยู่บาร์ซ่าครับ ขยี้บิลเบาในบ้านครับ เต็มข้อครับ